สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสายบรรทุกครับผม มาดูแหนบหลังจากใช้งานไป หนึ่งปีนะครับ ผมเสริมมาได้หนึ่งปีครับ มาดูทรงดู ว่าจะมีส่วนไหนสึกหรอหรือลูกยางนี่อยู่ดีไหมฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ประมาณนี้ ลูกยางหลังก็ยังใช้ได้อยู่ ระยะเด้งก็ยังดีอยู่นะครับ บูท ตรงเตงก็ใช้ได้ครับผม ตัวหลังก็เนี่ยโอเคครับ ใช้ได้นะ ตรงเตงลูกยางอะไรไม่สึกหรอนะ เนี่ยใช้งานหนึ่งปีฮะ ประมาณนี้นะฮะเพื่อน แต่ไปดูข้างหน้านะฮะ โอ้ข้างหน้านี่ ลูกยางไปหมดเลยนะเพื่อน อย่างนี้ไม่ดีฮะ ทำให้ แหนบสึกหรอได้ครับ ตัว ตัวรองยางเนี่ยแตกหมดเลยฮะ เดี๋ยวผมจะก็ต้องทำการเปลี่ยนนะฮะ ฝั่งนู้นก็เช่นกันนะฮะ หายหมดเลยครับผม แตกหมดลูกยางไม่เหลือครับ ก็นี่นะครับ เนี่ย ผมทำการซื้อมาแล้ว เป็นสี่เหลี่ยมนะ ตัวเดิมเป็นวงกลมใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเลย โอเคครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนฮะ ฝั่งนี้ก็ แตกหมดเหมือนกันนะฮะ ครับ หลังจากใช้งานมาหนึ่งปีนะฮะ ประมาณนี้นะเพื่อน นี่ฮะ สภาพจะเป็นแบบนี้เลย ต้องเปลี่ยนนะเพื่อน นี่ดูดิ มันกระแทกกับแหนบ สึกหรอเลยฮะ ต้องงัดนิดนึงฮะเพื่อน ไม่งั้นไม่เข้า โอเค แจ๋วเลยครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆยังเหลือช่วงเด้งอยู่นะ ครับยังเหลือช่วงเด้งอยู่ ประมาณนี้นะฮะ ดูตัวเก่าครับ ตัวเก่านี่แตกหมดแล้ว โอเคนะครับเพื่อน ถ้าเราดูแลดีเขาก็ ยังสภาพการใช้งานก็ยังดีอยู่ครับนะ เดี๋ยวจะดูฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับโอเคนะ ระยะเด้งก็เหลือๆนะครับประมาณ เกือบเกือบนิ้วนะโอเคนะครับ ครับผมดูทรงตอนบรรทุกก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้เลยครับตอนบรรทุกแล้ว น้ำหนักประมาณไม่เกินสองตันนะครับ ประมาณนี้เพื่อน